สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานมัลติมิเตอร์นะครับผมไม่ใช่สิ เป็นคลิปแอมมิเตอร์หรือว่าแคล้มมิเตอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปแอมมิเตอร์หรือว่าแคล้มมิเตอร์นะครับมันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะเห็นไหมครับนี่ ซึ่งตรงนี้เขาจะออกแบบมาสำหรับการวัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับผมนี่นะจะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับการวัดกระแสโดยตรงเลยนะครับผมตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้เป็นตัวเก่าที่ผมนะครับใช้งานมาไม่ต่ำกว่า15 ปีนะครับผมและตรงนี้ผมซื้อมาใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะแนะนำรุ่นนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับผมถามว่าทำไมถึงต้องซื้อใหม่ท่านผู้ชมดูตัวนี้นะครับผมนี่ตัวที่ผมใช้งานเป็นประจำเนี่ย สังเกตตรงหน้าจอดิจิตอลเนี่ยมันเป็นสีดำๆแล้วนะครับแต่ว่าการใช้งานทุกอย่างยังปกติใช้งานได้นะครับแต่ว่าหน้าจอเป็นสีดำแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นรุ่นเก่าแล้วก็ขีดความสามารถตรงนี้นะครับมันจำกัดนะครับเช่น ตรงนี้วัดกระแสสูงสุดได้400 แอมป์นะครับวัดแรงดันไฟฟ้าสูงสุด600 โวลต์ DC และ AC หรือว่ากระแสตรงและกระแสสลับนั่นเองตรงนี้สามารถวัดความต้านทานและก็ buzzer นั่นเองนะครับผมความต้านทานตรงนี้มันจะวัดค่าสูงๆเนี่ยวัดไม่ได้นะครับค่าต่ำๆนี่พอได้อยู่นะครับโอเคก็จึงต้องซื้อรุ่นนี้มานะครับนี่ ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับมายี่ห้อนะครับ UNI-T ผมไม่แน่ใจว่าอ่าน Unit หรือว่า Unity แต่ผมจะอ่าน Unity นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะรุ่นนะครับผมUNI-T รุ่น UT 204 plus นะครับผมมีเครื่องหมายบวกก็คือเครื่องหมาย plus นั่นเองนะผม เห็นไหมครับก็ ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาไม่ได้เป็นการขายหรือว่า แนะนำหรือสนับสนุนเพจใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นมิเตอร์ที่ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับโดยส่วนตัวเลยนะก็ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็อาจจะดูข้อมูลตรงนี้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจหรือว่าในการเลือกซื้อนั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่การตัดสินใจนั่นเองทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า มิเตอร์รุ่นนี้นะครับผม UNI-T UT204 Plus เนี่ย มันมีความแตกต่างจาก อันอื่นยังไงนะครับผมก็ รุ่น สำหรับอันนี้นะครับผมคลิปแอมเนี่ยมันมีหลายรุ่นนะครับ UT ถ้าเป็น UT 2 200 201 202เนี่ยนะครับมันจะวัดได้เฉพาะ กระแสสลับนะครับผมกระแสไฟฟ้านะกระแสสลับอย่างเดียวแต่ถ้ารุ่น UT 203 กับ 204 เนี่ยจะวัดได้ทั้งกระแสไฟฟ้ากระแสสลับและกระแสตรงนั่นเองนะครับผมตรงนี้นี่เห็นไหมครับความพิเศษของมันซึ่งราคาก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับรุ่น203 กับ 204 เนี่ยนะครับแต่ว่าความต่างมันก็คือนะครับความสามารถขีดความสามารถมันก็ต่างกันนะครับผมราคาไม่ต่างกันมาก 204 เนี่ยนะผมเปรียบเทียบคร่าวๆให้ดูให้ผู้ชมได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่า UT 203 กับ 204 นะ204 เนี่ยวัดความต้านทานได้สูงสุด 60 เมกะโอห์มนะครับผมหรือว่า 60 ล้านโอห์ม 203 ได้ 40 เมกะโอห์มนะครับผมแล้วก็แรงดันไฟฟ้านะครับแรงดันไฟฟ้าวัดได้สูงสุด 600 โวลต์ส่วน 203 ได้ 400 โวลต์นะครับผมแล้วก็วัด ไอ้ capaciter นะครับผมถ้ารุ่น 204 ตรงนี้นะ วัดได้สูงสุดถึงนะครับ 60,000 ไมโคร ส่วนรุ่น 203 เนี่ยได้ 40,000 ไมโครนั่นเองนะผมอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับ UNI-T 203 กับ 204 นะครับผมก็ที่พิเศษต่างกันเลยอย่างรุ่นนี้นะครับเนี่ยรุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับวัดได้เฉพาะกระแสไฟฟ้ากระแสสลับอย่างเดียวนะครับรุ่นนี้นะเห็นไหมนี่ ก็ตรงนี้วัดได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังศึกษาเรื่องนะครับโซลาร์เซลล์อยู่นั่นเองเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นไฟกระแสตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีความจำเป็นเลยนะครับถ้าวัดกระแสไฟฟ้ากระแสตรงได้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ารายละเอียดต่างๆในการวัดและวิธีการใช้งานนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับมาเลย ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับตรงนี้เป็นสายมิเตอร์นะครับนี่นะตรงนี้มันจะมีตัวอุดอยู่นั่นเองแล้วก็ถอดออกนะครับปลอกอุดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะผมนี่นะก็มี2ขั้วนะครับผม2รูเสียบนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับแดงแล้วก็ดำตามสีเลยนั่นเองนะผมนี่แล้วก็สายมิเตอร์ตรงนี้นะครับมันจะเป็นของ UNI-T เลยนะครับเป็นของเขาเลยนั่นเองนะครับนี่นะนี่ นะครับโอเคสายก็ถือว่าใช้ได้เลยทีนี้เรามาเริ่มนะครับใช้งานโหมดแรกเลยนะท่านผู้ชมโหมดแรกก็คือตรงนี้นะนี่นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มันจะเป็น V แล้วมีรูปคลื่นแล้วก็ตรงสีเหลืองเป็นขีดตรงๆนะครับก็ V ก็คือโวลต์โวลต์ก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับผมวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับถ้าสีขาวนะครับผมนี่นะผมเปิดมาเลยนะครับดูนะปุ๊บนี่ ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับ นี่นะ AC ก็คือกระแสสลับ นั่นเองนะครับผมถ้าจะวัดเป็นกระแสตรงก็กดปุ่มเหลืองนะครับนี่นะ DC มาละกระแสตรง direct current นั่นเองท่านผู้ชมตรงนี้นะครับถ้าอยากให้ปุ่มตัวหนังสือสีเหลืองมันขึ้นแล้วก็กดสีเหลืองตรงนี้เท่านั้นเองแต่โดยปกติถ้าเราเลื่อนไปเนี่ยนะครับสมมติว่าเลื่อนไปตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเป็นโหมดแรกนั่นเองถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดนะ แล้วก็กดสีขาวไปสีเหลืองนะครับนี่นะเนี่ยมันจะเปลี่ยนโหมดให้เรานะครับผมเป็นโหมดซ่อนนั่นเองนะครับโอเคนะนี่ถ้าเราบิดมาตรงนี้จะเป็นโหมดกระแสสลับก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองวัดไฟได้เลยนะครับ ลองวัดไฟให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับโอเคอันนี้คือปลั๊กไฟนั่นเอง นะครับ ตรงนี้ตั้งไปที่นะครับโหมด AC โวลต์ก็คือกระแสสลับดูนะครับผม วัดแรงดันไฟฟ้านะครับนี่ ปึ๊บ แรงดันไฟฟ้าบ้านเรานะครับ220 โวลต์นะครับนี่วัดได้222 โวลต์อันนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของมิเตอร์นะครับแต่ว่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับตามลักษณะการใช้งานและก็ตามพื้นที่นั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ220 จนถึง230 โวลต์นะครับโดยประมาณนะนี่โอเคเห็นไหมครับทีนี้นะครับ วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับแล้วถ้าเราจะวัด แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงก็คือไฟแบตเตอรี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้ AC ก็คือกระแสสลับผมเปลี่ยนเป็น DC บ้างปุ๊บนี่ เห็นไหมครับวัดแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายตรงนี้ได้หมดเลยนะครับโอเคนะนี่ปุ๊บ โอเคนะเป็น DC โวลต์นะครับผม นี่ DC โวลต์ก็คือนี่ผมจะวัดแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผมโอเค การวัดแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผม วัดให้ถูกขั้วนะครับแดงบวกดำลบนี่ก็ตามสายเลยนะครับต้องเสียบสายให้ตรงด้วยนะครับโอเคตามนี้ปุ๊บดูนะ นี่ ตรงนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ผมเพิ่งชาร์จมานะครับแรงดันอยู่ที่ 12.97 โวลต์เห็นไหมครับแรงดันขึ้นนะแล้วถ้าวัดสลับขั้วมีผลอะไรไหมนะครับผมสำหรับมิเตอร์ดิจิตอลนะครับถ้าวัดสลับขั้ว ลองดูปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีเครื่องหมายขีดนะครับติดลบถ้าเราวัดกับขั้วเนี่ยท่านผู้ชมดูตรงนี้นี่ไหม ลบ 12.98 เห็นไหมครับโอเคนี่ถ้าถูกขั้วมันก็จะไม่มีเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ นี่ 12.98 12.97 โอเคนะครับวิธีการวัดโวลต์มิเตอร์นะครับผมโอเคนะวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผมโอเคตรงนี้เรียบร้อย ทีนี้เรามาโหมดนี้บ้างนะครับนี่นะ ย่านต่อไปนะครับผมนี่นะ ย่านต่อไปปุ๊บผมปรับมาเนี่ย นี่มันจะเป็นโหมดแรกก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวสัญลักษณ์คือเสียงนะครับผมเสียงก็คือ buzzer นั่นเองนะครับผมตรงนี้ มาแล้วก็โหมดตรงนี้ จะมีวัดไดโอดความต้านทานแล้วก็วัด capacitor นั่นเองนะครับสำหรับซ่อมพัดลมนะถ้าเป็น capa นะซ่อมเครื่องซักผ้านะผมโอเคนะนี่โหมดแรกนะครับผม อันแรกก็คือเป็น buzzer buzzer คือนี่นะครับเวลาสายแตะกันมันจะมีเสียงนั่นเองนะครับนี่ โหมดนี้เอาไว้วัดอะไรนะครับผมเอาไว้วัดสายไฟนั่นเองนะครับผมเนี่ยนะ สมมุติว่าเรามีเนี่ยหัวปลั๊กนี่นะครับเราไม่รู้ว่าสายไหนเนี่ย วัดสายไฟเลยนะครับผมว่าสายขาดหรือเปล่าเนี่ยผมวัดลองขั้วปลั๊กนะนี่นะ ดูนะครับจับดู ไม่ใช่อีกเส้นนึงต้องใช่ละนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมมีเสียงขึ้นนะครับ buzzer วัดสายไฟวัดฟิวก็ได้นะครับนี่นะปึ๊บ นี่สายขาดถ้าไม่ใช่สายของมันมันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ โอเค อันนี้ buzzer นะครับผมนี่ วัดความต้านทานต่ำๆหรือว่าวัดสายไฟนะครับผมทีนี้เราก็มาต่อไปเลยนะปรับเลยนะครับ นี่ จะวัด นี่เราก็กดปุ่มเหลืองนะครับผมสีเหลืองนี่ปุ๊บรู้ว่าเป็นอะไร เป็นหน่วยการวัดความต้านทานนะครับท่านผู้ชมนี่นะ M คือเมกะโอห์มนะครับผมนี่นะมันเป็น auto range นะครับผมคือเราไม่ต้องปรับย่านอะไรละนะครับถ้าเราวัดเนี่ย โอเควัดความต้านทานได้สูงนะครับนี่วัดความต้านทานของคนเราก็ได้นะครับผมลองแตะมือผมเนี่ย นี่ท่านผู้ชมดูนะ มิเตอร์บางรุ่นนี่คือวัดความต้านทานของคนนี่ไม่ขึ้นนะเพราะว่าความต้านทานของคนมันสูงนะครับนี่นะ นี่ ดูดิขึ้นประมาณ16 14 14 เมกนะครับผมความต้านทานทีนี้เดี๋ยวผมลองวัดความต้านทานของจริงเลยนะครับก็ เดี๋ยวนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นกล่องอะไหล่นะครับผมนี่นะปึ๊บ เดี๋ยวหาความค่าความต้านทานมาให้ท่านผู้ชมลองวัดดูนะครับผมวัดให้ท่านผู้ชมดูนี่นะครับปึ๊บ ไม่รู้ค่าอะไรบ้างนะครับนี่ อันนี้เป็นตัวต้านทานนะครับผม ตัวต้านทานเนี่ย เดี๋ยวผมดูวัดเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่นะครับผมดูนะปึ๊บ โอเค เนี่ยนะ วัดความต้านทานตัวนี้ก่อนนะครับผมปึ๊บ ตรงนี้74โอห์มนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะตัวนี้วัดได้74โอห์มนะครับ ทีนี้เรามาดูค่าที่ตัวนะครับตัวนี้74โอห์ม นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ5วัตต์นะครับ75โอห์มโอ้โหนี่ถือแสดงว่าใกล้เคียงมากนะครับได้74โอห์มนะครับผมโอเคนะนี่ได้ละผ่านละลองดูตัวนี้บ้าง เนี่ยครับไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่นะปึ๊บ ปึ๊บ ได้เท่าไหร่เอ่ย นี่ 49.5 โอห์ม นะครับเรามาดูค่าจริงมานะครับผมเนี่ยนะ 49.5 โอห์ม นี่ ค่ามัน50โอห์มนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับใกล้เคียงอีกตัวนึงก็ได้นะครับผมดูนะ อันนี้ผมคว่ำไว้ยังไม่รู้ค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ นี่ปึ๊บ อันนี้ 49.5 เหมือนกันนะครับลองดู ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ50โอห์มนั่นเองนะครับผมความต้านทานผ่านไปแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าความต้านทานตรงนี้นะครับค่าต่ำๆเนี่ยเราใช้มือบางคนใช้มือเนี่ยมีผลไหมก็มีผลแต่ว่าน้อยมากนะครับผมแทบไม่มีผลดูนะ ผมใช้มือจับทั้งสองข้างกับไม่ใช้มือจับนะข้างเดียวเนี่ยดูนะ นี่ คือความต้านทานของคนเราเนี่ยมันมากมันสูงนะครับเป็นล้านนะครับ8เมกนะ8ล้านโอห์มนะครับผมซึ่งถ้าเรามาวัด กับความต้านทานต่ำๆเนี่ยมันก็ไม่มีผลต่อค่าความต้านทานนั่นเองนะผมถามว่ามีไม่มีมีน้อยจนแทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผมโอเคนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดในการวัดและก็ ในการเช็คด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนั้นคืออะไรที่เราจะวัดนะครับผมโอเคตามนี้อ่ะทีนี้เรามาโหมดต่อไปท่านผู้ชมดูนะ กดสีเหลืองนะครับปุ่มเหลืองเนี่ยดูนะครับมีเป็นโหมดอะไรบ้าง ตรงนี้นับเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะผู้ชมนะตรงนี้เป็นโหมดการวัดไดโอดนะครับหรือว่า วัดทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับดูนะไดโอดปึ๊บ นี่วัดไดโอดนะครับผมมีไดโอดนะครับผมท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ไดโอดนะครับ ไดโอดนี่คือ ฝั่งนี้นะครับผมไฟบวกจะเข้าฝั่งนี้นะครับไฟลบจะออกฝั่งนี้เพราะฉะนั้น ลองวัดดูนะครับผมปึ๊บ นี่เห็นไหมครับแดงบวกดำลบนะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับผมนี่นะบวกอยู่ฝั่งนี้ลบอยู่ฝั่งนี้นะครับผมไฟบวกจะเข้าฝั่งนี้นะครับ ไดโอดมันคือเป็นตัวเรียงกระแสนะครับผมไฟจะผ่านได้ทางเดียว นะครับไฟจะผ่านได้เฉพาะไฟบวกนะครับนี่นะครับเพราะตรงนี้นะถ้าวัดกับขั้วมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแสดงว่าเสียนั่นเองไดโอดนะดูนะปึ๊บ นี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมถ้าวัดถูกขั้วมันจะขึ้นนะครับนี่นะปึ๊บ เห็นไหม 0.537 ลองวัดอีกตัวนึงก็ได้ครับตัวนี้ตัวเล็กกว่านะท่านผู้ชมนี่นะครับคนละเบอร์กัน นะครับผมโอเคมันจะมีแถบนะไดโอดอะเนี่ย ตัวนี้ก็มีแถบนะครับตัวนั้นก็มีแถบลองวัดดูนะครับผมขึ้นเท่าไหร่ นี่ค่าต่างกันนิดหน่อยนะครับ 0.44 0.5 นะครับเห็นไหม กลับขั้วต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแสดงว่าเสียนั่นเอง โอเค อันนี้คือโหมดการวัดไดโอดนะครับเรามาดูโหมดต่อไปนะครับผม นี่ ลองกดดูนะครับกดดูปุ๊บปุ่มสีเหลืองนี่ มันจะมีอยู่ตรงนี้แล้วครับเนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะครับปุ๊บNF ก็คือนาโนฟารัดมันจะเป็นค่าหน่วยย่อยสุดนะครับอันนี้คือโหมดการวัด capacitor นะครับผมนี่นะ capacitor ก็คือตัวเก็บประจุหรือว่า เป็นตัว cap นะครับบางคนก็เรียก cap บางคนก็ capacitor นะครับผม บางคนเรียกคอนเดนเซอร์ก็มีนะครับผมโอเคทีนี้ capacitor นะครับ เอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมหาตัวเป็น capacitor นี่ capacitor ตัวนี้เป็นของพัดลมนั่นเองนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมทำการวัดเลยนะครับถ้าเป็นกระแสตรงจะมีขั้วแต่ถ้าเป็นกระแสสลับเนี่ยไม่มีขั้ว ตรงนี้ เป็น capacitor ของพัดลมนะครับเป็นใช้กับไฟกระแสสลับเพราะฉะนั้นมันไม่มีขั้วนะครับผมตรงนี้นะต่อเส้นไหนก็ได้นะครับก็วัดเข้าไปเลยนะครับนี่นะจับเลย นี่ท่านผู้ชมดูนะ อ่านค่าได้ 1.5 นะครับไมโครฟารัดนะครับผมนี่นะ 1.5 ไมโครฟารัดนะครับนี่นะแล้วเรามาดูค่ามัน นี่นะค่านะครับผม เห็นไหม อ่านได้ตรงเลยนะครับ 1.5 ไมโครฟารัดบวกลบ 5% นั่นเองนะผมนี่นะก็ 450 โวลต์นะครับโอเคทีนี้มีอีกตัวหนึ่งนะลองวัดอีกตัวนะครับอันนี้ capacitor เป็นของปั๊มน้ำนะครับนี่นะค่ามัน 10 ไมโครนะครับบวกลบ 5% นั่นเองนะ10 ไมโครลองวัดดูนะครับ ดูนะครับขั้วไหนก็ได้นะครับจับไปเลยดูนะครับ ปึ๊บ นี่ อ่านค่าได้ 9.72 ไมโครฟารัดนะครับผมแสดงว่า capaciter ตัวนี้หรือว่า C ครับตัวนี้ไม่เสียนะครับยังค่าโอเคอยู่นั่นเห็นไหม นี่ลองวัดอีกตัวนึงครับ capaciter ผมจะลองวัดกระแสตรงบ้างนะครับ capaciter เดี๋ยวนะ ตัวเล็กๆนี่นะครับผม อันนี้เป็น capaciter กระแสตรงนะครับเห็นไหมถ้าเป็นกระแสตรงมันจะมีขั้วนี่ลบบวกนะครับแต่การวัดนี่ก็วัดตามนั้นเลยนะครับไม่ซีเรียสนะครับผม การวัดค่าแต่ว่าไปใช้งานต้องต่อให้ถูกขั้วแต่การวัดนี่วัดขั้วไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมปึ๊บ ถ้าค่ามันเยอะมันก็อ่านนานนะครับผมกว่าจะอ่านค่าได้นะครับผมนี่ อันนี้นะครับขึ้น 2.2 อะไรอ่ะเห็นนะ 2.2 mf 2.2 mf ก็คือ 2,200 อันนี้อ่านได้ 2,250 ไมโครฟารัดนะครับเดี๋ยวมาดูค่าจริงมันเท่าไหร่ ท่านผู้ชมดูนะเนี่ย ค่าของ capaciter ตัวนี้นะครับ 2,200 ไมโครฟารัดนะครับผมแต่เมื่อกี้อ่านได้ 2,250 ก็อยู่ใน range นะครับอยู่ในเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดอยู่นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ C ตัวนี้เนี่ยนะครับผม โอเค ทีนี้เมื่อเราวัดตรงนี้เป็นโหมด C หมดแล้วนะครับนี่มี buzzer นะครับผมนี่ buzzer แล้ว อันนี้ buzzer มีเห็นไหมครับมีสัญลักษณ์เสียงขึ้นกดอีกทีนึงนับนี่ โหมดการวัดความต้านทานกดอีกทีนึง ไดโอดนะครับกดอีกทีนึง วัด capaciter นะครับผมก็มันจะวนโหมดไปเรื่อยๆนะครับนี่นะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ อันนี้เป็น HZ นะครับก็คือ โหมดการวัดความถี่นะครับความถี่ก็คือนี่เราปรับมาเลยนะครับผมมันจะขึ้นสัญลักษณ์สังเกตหน้าจอด้วยนะครับว่าในเนี่ย HZ เหมือนกันเลยท่านผู้ชมสังเกตดูนี่ เห็นไหมครับโอเคทีนี้ ความถี่เนี่ยมันจะวัดที่ ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเรานะครับจะมีความถี่ที่ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม50 เฮิรตซ์นั่นเองนี่ผมลองวัดดูนะครับ50 เฮิรตซ์ ขึ้นหรือเปล่านะ เห็นไหมครับ 50.02 นะครับความดันความถี่นะครับผมโอเค ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นี่ปึ๊บ อันนี้เป็นโหมดการวัดสัญลักษณ์ของ อุณหภูมินะครับเซลเซียสนะครับผมแล้วก็ F นี่ก็คือ ฟาเรนไฮต์นั่นเอง การวัดอุณหภูมินี่นะครับเราจะใช้สายมิเตอร์ตรงนี้ไม่ได้ละนะครับผมเราจะต้องเปลี่ยนสายนะครับมันจะเป็นสายเฉพาะของมันเลยนะครับผมโอเคนะสายตรงนี้เขาก็จะแถมมาให้นะครับผมก็เป็นสายอุณหภูมิสาย thermo นั่นเองนี่ นะครับ ก็ มันก็ ตรงนี้นะครับผมสำหรับการวัดอุณหภูมิก็จำเป็นสำหรับบางคนที่แบบว่า วัดอุณหภูมิต่างๆนั่นเองก็ได้นะครับผมนี่นะก็ เสียบสายนะครับให้ตรงกับ ขั้วนั่นเองนะครับนี่นะสีแดงนั่นที่ดำปึ๊บ ปึ๊บโอเค อ่ะท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิตอนนี้31องศานะผมนี่นะ31องศาผมจะลองมือจับนะครับดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไหมดูนะครับมือจับดู เห็นไหม มันก็อ่านค่าได้ตามนั้นนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ด้วย นี่ นะครับ องศาฟาเรนไฮต์นะผมโอเค ก็ตรงนี้แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่การที่เราจะเอาไปใช้วัดนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะเป็นโหมดย่านที่สำหรับวัดอุณหภูมิ อ่ะทีนี้นะครับผม เดี๋ยวเราโหมดต่อไปก็จะเป็น กระแสแล้วนะครับกระแสสลับและกระแสตรงตรงนี้ก็เป็นโหมดย่อยนะครับ60แอมป์ตรงนี้วัดได้สูงสุดนะครับกระแสสูงๆเนี่ย600แอมป์บางคนถามว่ากระแส600แอมป์จะไปวัดตรงไหนนะครับก็เขาออกแบบมาให้เปิดกว้างสเปคนั่นเองบางคนทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีระบบไฟหรือเครื่องจักรที่ทำกินกระแสสูงๆเนี่ยก็สามารถวัดได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการวัดกระแสไฟฟ้านะครับนี่นะ2โหมดนี้นะครับผมมาเลย ครับผมเดี๋ยวเราจะนะครับมาทำการวัดกระแสไฟฟ้าจริงๆเลยนะครับจากการใช้งานตรงนี้นะอันดับแรกนะผมวัดลอง test นะครับ วัดแรงดันไฟฟ้าก่อนนะครับว่าไฟจ่ายมาหรือยังนะครับท่านผู้ชมดูนะนี่วัดแรงดันไฟฟ้านะผมปึ๊บ ตอนนี้ไฟมาที่223โวลต์โอเคนะไฟมาแล้วนะครับผมนี่ ลอง test ตัวนี้นะครับผมนี่นะ NCV นี่นะครับผม นี่ ตัวไหนสายลายถูกไหม นี่ ตรงนี้สายลายอันนี้สาย neutral นี่เห็นไหมครับถ้าจิ้มนี่ปุ๊บมันจะถี่เลยนะผมนี่นะอันนี้คือสายลาย ถ้าวัดตรงนี้นะครับผมอันนี้สาย neutral นะนี่ไม่ขึ้นนะครับ นี่กระพริบละ นี่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้คือสายลายนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้วัดกระแสเลยนะครับผมวัดกระแสเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ ไอสายมิเตอร์เลยนะครับถอดออกเลยนะครับผมเราก็ปรับมาตรงนี้ โดยทั่วไปนะครับเราก็ตั้งย่านไว้ตรงนี้นะครับ ตรง 60 แอมป์นะครับผมตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวก็คือ 60A เนี่ยมันเป็นกระแสตรงอยู่นะครับผมท่านผู้ชมดูตรงนี้ นี่ ให้เรากดปุ่มสีเหลืองนะครับเลือกเป็นโหมด AC นี่นะครับนี่กระแสไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผมโอเคนะ ตรงนี้นะครับผมลองเลยนะครับผมนี่วิธีการก็คือว่าการวัดสายเอาสายไฟเอาแคมมิเตอร์นะครับ คล้องหรือว่าเกี่ยวตรงสายไฟได้เลยนะครับผมโอเคนะนี่นะตอนนี้ นี่ ตอนนี้ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับเป็นศูนย์เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นศูนย์นะครับพอผมเปิดนะครับท่านผู้ชมดูนะปึ๊บ นี่ 0.16 นับ 0.16 แอมป์หรือว่า 160 มิลลิแอมป์นะครับผมโอเคเห็นไหมถ้าปิดปุ๊บ เป็นศูนย์ละ เห็นไหมครับอันนี้คือวัดกระแสสลับนะครับผมนี่ ลองหลอดนี้บ้างนะครับอันนี้คือหลอด60 วัตต์ท่านผู้ชมดูนี่60 วัตต์ก็กระแสไฟก็ จะกินไฟมากขึ้นมานะครับผมนี่นะ เห็นไหม อันนี้ 0.25 แอมป์นะครับผมนี่นะ พอปิดปุ๊บกระแสไฟไม่ขึ้นนะครับผมโอเควิธีการวัดกระแสนะครับผมนี่นะเอาไปเกี่ยวกับสายไฟ นะครับนี่ไปเกี่ยวเลยนะครับเส้นเดียวเท่านั้นนะครับห้ามเกี่ยว2เส้นมันไม่ขึ้นนะครับผมโอเค นี่อันนี้คือหลอด100 วัตต์นะครับกินกระแสไฟที่ 0.41 แอมป์นะครับผมนี่นะปิดปุ๊บก็เป็นศูนย์นั่นเองเห็นไหมครับวิธีการวัดกระแสง่ายๆเลยนะครับผมลองวัดกระแสรวมดูนะครับ3หลอดเลยท่านผู้ชมดูนี้ นี่นะครับก็ลองเปิดทั้ง3หลอดนะครับดูนะว่ากระแสทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมนี่นะปุ๊บเกี่ยวเข้าไปเลยนะครับนี่ กินกระแสทั้งหมดนะครับ3หลอดเลย 0.86 แอมป์นะครับท่านผู้ชมดูนะ ตรงนี้3ปุ่มตรงนี้ ผมจะมาให้ดูใกล้ๆนะผมต้องกดปุ่มโฮลไว้นะครับปึ๊บอันนี้ นี่ นะครับปิดก่อน นี่นะเห็นไหมครับ เวลาตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่นะปุ่มตัวนี้คือปุ่มโฮนะครับผมเวลาเราวัดค่าไว้แล้วนะครับเราอยากล็อกไว้นะว่าเมื่อกี้ เราวัดกระแสได้เท่าไหร่ให้ขึ้นค้างหน้าจอไว้นั่นเองนะครับนี่นะ 0.86 แอมป์เห็นไหมครับถ้ากดปุ๊บมันก็จะรีเซ็ตนั่นเองเท่านี้เองนะครับผมส่วนปุ่มตัวนี้ min max min เนี่ยนะครับเวลาเราปรับกระแสเนี่ยนะครับเราจะได้รู้เลยนะครับว่ากระแสต่ำสุดกระแสสูงสุดเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับเวลามีการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้านะครับผมนี่นะ มันจะจำค่านะครับต่ำสุดและก็สูงสุดให้เรานั่นเองนะครับผมโอเคปุ่มนี้นะส่วนนี้ก็เป็นปุ่ม zero นะครับไม่มีอะไรเท่านี้เองนะครับผมโอเคสำหรับการวัดกระแสไฟฟ้ากระแสสลับก็ตรงนี้นะเท่านั้นเองถ้าเป็นกระแสที่สูงมากๆนะครับเราก็ต้องปรับไปย่านนี้นะครับเห็นไหม600นะครับผม600แอมป์แต่โดยส่วนมากก็นะครับ60แอมป์นี่ ก็พอนะครับไม่ค่อยมี กระแสไฟสูงขนาดนั้นนะครับผมตั้งไว้ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปวัด กระแสไฟฟ้ากระแสตรงกันบ้างนะครับผมโอเคนะนี่มาเลย ครับผมเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ วัดกระแสไฟฟ้ากระแสตรงดูบ้างครับอันนี้เป็นพัดลม12โวลต์นะครับกระแสตรงนะครับผมแต่นี่คือแบตเตอรี่12โวลต์นั่นเองนะครับผมและตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เราก็ปรับมาย่านตรงนี้เลย 60A ก็คือ 60 แอมป์นั่นเองนะครับก็ดูตรงนี้นะครับ DC ก็คือ direct current ก็คือกระแสตรงนะครับผมแล้วท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าบวกเครื่องหมายบวกกับลบนะครับผมนี่ฝั่งนี้นะบวกอันนี้คือลบ ตรงนี้มันน่าจะบอกเป็นทิศทางการไหลของกระแสนะผมเพราะฉะนั้น เวลาเนี่ยไฟบวกเนี่ยจ่ายมาตรงนี้นะครับผมเราต้อง นี่นะครับให้ไฟนะครับเข้าด้านนี้ออกด้านนี้นั่นเองนะผมโอเคนะ ทีนี้ลองเลยนะผมนี่อันนี้คือขั้วลบนะครับผม อันนี้คือขั้วลบนะปึ๊บนี่ ก็ ลองต่อพัดลมนะครับ นี่ นะครับนี่ปึ๊บนี่พัดลม12โวลต์นะครับนี่ อันนี้ผมตั้ง เป็นย่านการวัดกระแสตรงแล้วนะครับกระแสไฟฟ้ากระแสตรงนะครับดูนะนี่นะเราก็เกี่ยวเข้าไปเลยท่านผู้ชมปึ๊บนี่ เห็นไหม นี่ขึ้น 1.3 แอมป์นะครับ 1.36 แอมป์นั่นเองนะผมแล้วทีนี้ถ้าเรา วัดกลับด้านจะเป็นอะไรไหมเมื่อกี้เราวัดอันนี้นะครับผม 1.36 นะครับถ้าหันด้านนี้บ้าง นี่เห็นไหมค่ามันต่างกันนะครับท่านผู้ชมความจริงกระแสมันก็ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าวัดถูกด้านเนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับเขากำหนดมานะครับผมทิศทางการไหลของกระแสก็คือว่านี่กระแสจะต้องวิ่งเข้าด้านนี้นะครับผมถ้าเราวัดย้อนนะครับผมมันจะทำให้ค่ามันอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงนั่นเองค่าอาจจะเพี้ยนนะครับผมโอเคเท่านี้เองนะครับผมถ้าเราปรับเป็นย่าน600โวลต์เนี่ย600แอมป์เนี่ยจะเป็นไรนะครับผมมันจะขึ้นไหม ลองดูครับผม ปึ๊บขึ้นไหมเอ่ยปึ๊บ ถ้าเราปรับไปย่าน600แอมป์นะครับผมเห็นไหมทศนิยมนะความละเอียดในการอ่านแสดงค่าเนี่ยมันจะลดลงเหลือ 1.3 นะครับผม ถ้าปรับมาด้านนี้ดูนะครับ ปึ๊บนี่ 1.31 นะครับก็คือมันจะ มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นถ้าเราปรับถูกย่านนั่นเองนะครับนี่นะปรับไปที่ย่านต่ำสุดเลยนะครับ40 แอมป์เพราะกระแสตรงนี้มันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผม ก็คือว่าการปรับย่านเนี่ย ถ้าเราปรับย่านตรงเนี่ยมันจะทำให้การอ่านค่าเนี่ยละเอียดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับการวัดกระแสไฟฟ้ากระแสตรงและกระแสสลับนะครับก็มีเพียงเท่านี้เท่านั้นเองไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับนี่นะเพื่อความสะดวก และก็ง่ายในการใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้กระแสตรงเนี่ยจำเป็นนะครับผมสำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่อง แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเพราะตรงนี้ก็จำเป็นนั่นเองนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผมโอเคนะ บางคนอาจจะสงสัยว่านะครับในเมื่อคลิปแอมหรือว่าแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับมันมีโหมดวัดได้ครบขนาดนี้ เราจะซื้อนะครับ มิเตอร์พวกนี้ไปทำไมนะครับผมนี่นะมันใช้งานต่างกันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้สำหรับเอาไว้ตั้งโต๊ะซ่อมงานต่างๆนะครับผมตัวขาตั้งมันไม่มีละเห็นไหมครับ มันใช้งานต่างกันนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานมิเตอร์นะครับ UNI-T รุ่นนะครับ UT204 Plus นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ ตรงนี้ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับ ว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นโฆษณาไม่ใช่การขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการแนะนำการใช้งาน ซึ่งผมซื้อมาใช้งานเองนั่นเองนะครับผมตรงนี้ ถามว่ายี่ห้ออื่นดีไหมดีนะครับผมยี่ห้ออื่นก็ดี ซึ่งตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อของ ยี่ห้อเดียวกันกับตัวสีแดง Harbor Test ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมได้ดูข้อมูลแล้วนะครับศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าน่าใช้นั่นเองก็เลยลองสั่งมาใช้งานนะครับ ผมตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ สำหรับนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ หากมีข้อสงสัยในการใช้งานเรื่องการใช้มิเตอร์ หรือว่ามัลติมิเตอร์นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนั่นเอง ตรงนี้ก็หากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม2สิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ กดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ